วิธีการใส่ 3D model อ่ะเธอดูที่เธอโหลด 3D model ไว้อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับ ชื่อไฟล์ 62 นะครับ โอเค โหลดเสร็จแล้ว เราไปคลิกที่ว่างๆก่อนครับ ตอนนี้เป็นตัววัตถุอย่างอื่น คลิกเครื่องหมายบวกครับ อัปโหลด คลิกอัปโหลด select from your device นะครับ เราไปเลือกที่เราดาวน์โหลด 62 เห็นไหมตัวนี้ โอเค เรียกเข้ามา Open ดูสิ เป็นไฟล์ zip ดูว่าเครื่องจะยอมไหม ถ้าไม่ยอมเราต้องไปแตกไฟล์แล้วเลือกเฉพาะไฟล์ 3D model ดูเหมือนน่าจะได้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ 3D model 10 โมง เอ๊ะสงสัยจะ error มั้งเนี่ยช้าอย่างเงี้ยได้ไหมระหว่างที่รอลองดูห้องเธอมีอะไรมั่ง
<laughs> สัตว์บกค่ะ
มีสัตว์บกนะ
ค่ะรูปเต็มเลย
รูปเต็มเลยโอเค นี่นะครับห้องสัตว์บก โอ้ไดโนเสาร์สัตว์บกด้วยไดโนเสาร์
<laughs>
โอ้ error นะครับถ้าขึ้นอย่างนี้ error ถ้าขึ้นอย่างนี้ error แสดงว่าเราต้องกลับไปที่ ไฟล์ของที่ดาวน์โหลดนะครับของที่ดาวน์โหลดชื่อตรงนี้ไหมครับ อันนั้นของเธอตัวโฟลเดอร์ ชื่ออะไรนะไฟล์กี้33อ่ะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับคลิกขวา เปิดด้วย utility นะครับมันจะเป็นโฟลเดอร์ชื่อ อยู่ไหนล่ะ33มีไหม โฟลเดอร์เธอชื่อ เธอไปไหนแล้วโฟลเดอร์ที่แตกมา อันนี้เอาเข้ายัง
ยังค่ะเข้าไม่ได้
อ๋อ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับยีราฟนะครับ ให้เลือกนามสกุล OBJ นะครับ OBJ เอาลองเข้าใหม่ ชื่อยีราฟเนาะ แล้วกลับมาที่ spatial ของเรานะครับ ไปเรียกยีราฟ 3D Upload Select from your device ยีราฟ เลือกตัวนี้ครับยีราฟ OBJ Open จงมา จงมาณบัด now อันนี้ใช้คาถาช่วยนิดนึง นะครับ เพราะนั้นดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ 3D ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ 3D model เป็นไฟล์ zip เราต้องแตกไฟล์ก่อน แล้วก็เลือกเฉพาะ FBX หรือ OBJ นะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่ง 3D model จะโหลดช้านิดนึง มาแล้วนะครับ อัปโหลดสำเร็จ ยีราฟจงมา ยีราฟจงมา มาตัวเบลเลอร์เลยยีราฟ มาแล้วครับ ตัวเบลเลอร์เลยแต่สีไม่มานะครับ สีไม่มา ยังไม่โอเคเท่าไหร่ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้เราก็ไปหาเว็บไซต์ที่มัน ได้สีได้อะไรมาด้วยนะ ยีราฟโอเค มีประมาณนี้ครับ